เรื่องผีในโรงศพ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยามีโรงศพเก่าแก่ตั้งอยู่ชาวบ้านเล่ากันว่าที่นั่นเคยเป็นที่พักพิงของวิญญาณเร่ร่อน การละครั้งหนึ่งมีเด็กหนุ่มชื่อไอ้ดำบ้านอยู่ใกล้กับโรงศพไอ้ดำเป็นเด็กซนชอบเล่นซนอยู่แถวๆนั้น วันหนึ่งไอ้ดำเล่นกับเพื่อนอยู่ริมแม่น้ำจู่ๆลูกบอลของเขาก็กลิ้งไปตกในโรงศพ ไอ้ดำกลัวผี แต่ด้วยความอยากได้ลูกบอลคืน ไอ้ดำจึงตัดสินใจปีนรั้วเหล็กเก่าๆเข้าไปในโรงศพบรรยากาศภายในมืดมิดเต็มไปด้วยกลิ่นอับไอ้ดำเดินไปหยิบลูกบอลอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเสียงประตูดังสนั่นไอ้ดำหันขวับไปมองเห็นเงาดำๆสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงมุมห้องไอ้ดำร้องกรีดด้วยความหวาดกลัว วิญญาณนั้นค่อยๆลอยเข้ามาหาไอ้ดำใบหน้าซีดเผือดตาโบไม่มีดวงตาไอ้ดำตัวสั่นเทาด้วยความกลัว วิญญาณนั้นเอื้อมมือมาแตะไหล่ไอ้ดำ ไอ้ดำรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต ร่างกายชาไปทั้งตัววิญญาณนั้นหัวเราะอย่างน่ากลัว ไอ้ดำหมดสติไป เมื่อไอ้ดำฟื้นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่หน้าโรงศพลูกบอลของเขากลิ้งอยู่ข้างๆไอ้ดำรีบลุกขึ้นวิ่งหนีกลับบ้าน หลังจากเหตุการณ์นั้นไอ้ดำก็ไม่กล้าไปเล่นแถวโรงศพอีกเลย ชาวบ้านต่างก็พูดกันว่าไอ้ดำไปเจอผีในโรงศพ เรื่องราวของไอ้ดำกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อมา ว่ากันว่าวิญญาณในโรงศพนั้นยังคงวนเวียนอยู่ ไม่ไปไหน ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเรื่องราวของไอ้ดำนั้นเป็นความจริงหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจได้คือโรงศพเก่าแก่แห่งนั้นยังคงเป็นสถานที่ที่ปกคลุมไปด้วยความลี้ลับ และเต็มไปด้วยความน่ากลัว